สวัสดีครับผมสวัสดี FC นะครับที่ติดตามทุกๆท่านนะครับสวัสดีช่างใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผมวันนี้ครับผมช่างจักกี้จะนำเสนอทรงผม undercut นะครับคือตัดล่าง ไม่ตัดบนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับช่างใหม่ทุกๆท่านนะครับผมก็เข้ามารับชมนะครับ อันไหนเทคนิคไหนที่นำไปใช้ได้ก็นำไปนะครับอันไหนที่นำไปใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องนำไปนะครับผมมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับขอให้สู้ๆนะครับทุกท่านอย่ายอมแพ้นะครับผมเพียงท่านมีความพยายามท่านก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับสำหรับช่างใหม่นะครับผม ช่างจักกี้จะเปิดทรงสร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์2นะครับผม undercut นะครับแล้วแต่ใครจะตัดสูงกลางต่ำยังไงนะครับผมแต่ด้านบนเราจะไม่ตัดนะครับผมก็บางทีลูกค้าก็แล้วแต่ลูกค้าครับมาบอกว่า undercut เดี๋ยวก็ตัดด้านบนแล้วก็จะเอารองทรงต่ำจะบอก undercut อะไรก็ไม่รู้เขาก็จัดไปตามคำขอเราเป็นช่างเราตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมช่างจักกี้จะตัดสร้างกรอบทรงด้วยฟันรองนะครับเบอร์2นะครับสร้างกรอบทรงในระดับเปิดข้างนะครับหรือ รองทรงสูงนะครับไถขึ้นไปเลยนะครับผมใช้หวีนะครับใช้หวีช่วยดันสร้างกรอบทรงด้วยนะครับผมใช้หวีดันกรอบทรงด้านบนนะครับหรือหวีผมด้านบนลงมาให้ เข้าร่องฟันรองปัตตาเลี่ยนนะครับผมเพื่อจะให้ เส้นผมขาดง่ายขึ้นนะครับผมให้ฟันรองได้กินผมง่ายขึ้นนะครับผม ก็ไถขึ้นไปเลยนะครับในระดับกรอบทรงนะครับ เปิดข้างนะครับหรือรองทรงสูงหรือรองทรงกลางก็แล้วแต่นะครับลูกค้าต้องการเลยนะครับผมอันนี้ช่างจักกี้ก็ไปในระดับเปิดข้างเลยนะครับผมไถขึ้นไปเลยนะครับผมไถย้ำๆซ้ำๆเพื่อสร้างความนวลนะครับผม ครับผมหลังจากนั้นช่างจักกี้ก็จะใช้ฟันรองเบอร์1นะครับผมปกติก็จะใช้เบอร์ 1.5 นะครับผมแต่เพื่อล่นระยะนะใช้เวลาให้น้อยลงนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์1นะครับในการที่จะไถขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์2นะครับผมโดยไถขึ้นไปเกือบเทียบเท่ากับเบอร์2นะครับโดยด้านบนเราจะเผินหน้าปัตตาเลี่ยนออกเพื่อให้มันเกิดความนวลเชื่อมต่อนะครับผมด้านล่างเน้นน้ำหนักในส่วนของตีนผมด้านล่างนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ถ่ายย้อนแสงมันก็จะมืดๆดำๆสักนิดนึงนะครับมันตามเป็นมุมกล้องนะพยายามปรับแสงแล้วนะครับผมเราก็จะใช้ฟันรองเบอร์1นะครับเน้นไถตรงตีนผมด้านล่างนะครับผมขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์2ในระดับกรอบทรงเบอร์2เลยนะครับผมแต่เราจะไม่ลงน้ำหนักมากในส่วนของกรอบทรงผมด้านบนนะครับเราจะเน้นในส่วนของตีนผมด้านล่างเท่านั้นนะครับกับน้ำหนักที่จะลงนะครับผม เราจะเน้นน้ำหนักในส่วนของตีนผมด้านล่างนะครับเมื่อถึงกรอบทรงด้านบนเราจะโดนแค่แผ่วๆปลายผมนะครับหรือเผินหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผมเพื่อไม่ให้มันกินเนื้อผมมากนะครับผมเพราะมันเป็นแค่ฟันรองเบอร์1นะครับไถขึ้นไปนะครับผมบางทีก็จะปรับคันโยกลงไปด้านล่างด้วยนะครับเมื่อเราจะไถขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อสร้างความนวลนะครับหลุมอะไรบ่ออะไรที่เราจะขุดนะครับผม เมื่อถึงตีนผมด้านล่างนี้เราก็จะเน้นหน่อยนะครับผม ก็จะไถในส่วนของตีนผมด้านล่างนะครับผมไถไปเลยนะครับ ทำย้ำๆซ้ำๆนะครับเพื่อให้ผมเรียบเนียนเท่ากันนะครับทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมในระดับฝีมือที่เรามีนะครับท่านบางท่านอาจจะมีความสามารถมากเขาก็จะเนียนสวยกริบเลยนะครับผมแต่ช่างจักกี้ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายนะครับผมเข้าใจตัดจบในสไตล์ที่ตัวเองทราบช่างใหญ่บางท่านก็บอกโอ้อย่างนี้ปล่อยไปได้ยังไงนะครับผมเราทำได้เท่านี้นะครับจบงานได้เท่านี้ก็โอเคนะครับผมช่างใหม่ทุกท่านนะครับขอให้พยายามนะครับผมจบในส่วนของเราอาจจะไม่สวยเวอร์นะครับผมแต่ก็คือจบงานนะครับผมแล้วเราก็มองตามหลังลูกค้าออกไปนะครับหลังจากที่เดินออกจากร้านไปเราก็จะเห็นจุดบกพร่องของเราแล้วก็นำมาแก้ไขนะครับผมหลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 นะครับเก็บตีนผมด้านล่างขึ้นไปเชื่อมต่อกับเบอร์1นะครับผมไถขึ้นไปเลยนะครับในส่วนของตีนผมด้านล่างบางทีก็จะมีผมที่มันย้อนนะครับไถขึ้นไปเราก็ไม่ได้เราก็ใช้คว่ำปัตเตอร์เลียนเกาเอานะครับผม เบอร์ 0.5 ไถตีนผมลูกผมอ่อนด้านล่างนะครับผมไถขึ้นไปเลยนะครับผม อย่าไปคิดมากครับผมไถขึ้นไปครับ ช่างใหม่บางท่านก็ยังไม่มีความมั่นใจนะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับผมเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับช่างแจ็คกี้นะครับผมขอให้สู้ๆขอให้ตั้งใจก็พอแล้วครับผม จบงานของเราอาจจะไม่สวยเลอเลิศเหมือนคนอื่นเขานะครับผมแต่เราจบนะครับแล้วค่อยๆพัฒนาไปนะครับผมเมื่อลูกค้าเราเดินออกไปจากร้านนะครับจากมือของเราเราก็มองตามหลังไปนะครับผมเราจะเห็นจุดบกพร่องจุดสวยงามนะครับเราก็ค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับผมหลังจากที่ช่างแจ็คกี้ใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 เก็บตีนผมด้านล่างลูกผมอ่อนด้านล่างแล้วนะครับช่างแจ็คกี้ก็จะใช้หวีใหญ่ในการมาเก็บขอบผมด้านบนนะครับที่เป็นเหลี่ยมเป็นก้อนอยู่นะครับผมที่เราใช้ฟันรองเบอร์ 2 สร้างกรอบทรงไว้มันก็จะมีเหลี่ยมมีก้อนมีขอบผมด้านบนนะครับเราก็จะใช้หวีใหญ่นะครับตักขึ้นมานิดนึงแล้วก็เอียงหวีออกแล้วก็ปาด ผมที่มันยาวเกินเพื่อนออกมานะครับ ตักเอียงปาดตักเอียงปาดนะครับค่อยๆยกไปทีละระดับทีละเลเวลนะครับผม ค่อยๆไล่นวลไล่เนียนไปนะครับผม ขอให้ตั้งใจนะครับขอให้มีความพยายามนะครับผม อย่ายอมแพ้อย่าท้อถอยครับสู้ๆครับช่างใหม่ทุกๆท่านช่างแจ็คกี้ผ่านทุกอย่างในสิ่งที่ท่านกำลังคิดกำลังเป็นอยู่นะครับผมกำลัง เป็นเหมือนกันหมดครับผมมาถึงจุดนี้ครับผมเราก็อยากแบ่งปันความรู้สึกนะครับในช่วงหนึ่งนะครับหลังจากที่เราตัดหาเงินได้แล้วอาจจะไม่สวยเลอเลิศนะครับผมแต่เราก็สามารถจบงานมีลูกค้าประจำมาให้เราตัดนะครับผมก็อยากให้ช่างใหม่ทุกๆท่านอดทนนะครับผมค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปนะครับผมอย่ายอมแพ้ถ้าท่านเลือกที่จะเดินทางนี้แล้วนะครับอย่ายอมแพ้หลังจากที่ช่างจักกี้ใช้หวีใหญ่นะครับในการเก็บขอบผมรอบศีรษะด้านบนแล้วนะครับผม ช่างจักกี้ก็ ไล่เก็บสร้างความนวลนะครับกรอบผมแล้วแล้วก็ในส่วนของกรอบทรงผมด้านล่างนะครับผมเพื่อ ผมที่อาจจะยังมียาวอยู่นะครับก็ใช้หวีใหญ่ค่อยๆเก็บค่อยๆไล่ไปนะครับผมหลังจากนั้นครับผมใช้หวีใหญ่เก็บรอบศีรษะแล้วนะครับช่างจักกี้ก็จะใช้ตัวกันนะครับตัวเล็กตัวคมๆเนี่ยนะครับผมมากันในส่วนของกรอบทรงด้านหน้าผากนะครับแล้วก็ ด้าน หลังหางคิ้วนะครับ แล้วก็มามนตรงอานะครับด้านหน้าใบหูนะครับผมตรงจรนะครับผมเพื่อให้ มีเส้นมีกรอบเส้นที่สวยงามนะครับผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับผมการกันลูกค้านะครับกันตัวกันนะครับผมไม่ว่าคุณจะตัดสวยแค่ไหนนะถ้าคุณกันเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดนะครับกันเส้นไม่ตรงนะครับกรอบทรงผมนั้นสวยแค่ไหนก็จะดูแย่ไปเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับผมเราตัดไม่ค่อยสวยนะครับเราตัดไม่ค่อย work นะครับในสายตาช่างคนอื่นนะครับแต่ถ้าเรากันเส้นคมๆสวยๆนะครับมันก็จะ ขับกรอบทรงผมนั้นให้ดีขึ้นนะครับผมจากที่มันไม่ค่อยจะสวยนะครับถ้าเรากันเส้นคมๆสวยๆนี่มันก็จะทำให้ทรงผมทรงนั้นดูดีไปเลยนะครับผมหลังจากที่กันด้านบนใบหูแล้วเราก็มากันด้านหลังใบหูนะครับตรงท้ายทอยนะครับกันขึ้นไปนะครับกันเส้นตรงๆเลยนะครับคมๆนะครับกันแล้วก็ ไล่ ผมอ่อนลูกผมกรอบ ด้านล่างนะครับไล่ผมอ่อนออกไปด้วยนะครับผมหลังจากนั้นก็มากันด้านหลังใบหูฝั่งขวานะครับกันเป็นเส้นคมๆสวยๆนะครับ เส้นตรงๆนะครับผม กันในส่วนของตีนผมนะครับ กันตามตีนผมเลยตามแนวตีนผมเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็จะมากันในส่วนของ ด้านบนใบหูหลังใบหูนะครับแล้วก็มากันด้านหน้า ด้านหน้าหลังใบหูด้านหน้าใบหูนะครับแล้วก็มากันตรงจรแล้วก็ตรง R นะครับในส่วนของหางคิ้วด้านฝั่งขวานะครับนี้ตอนนี้เราก็กันจรอยู่นะครับกันจรให้มัน ไปเชื่อมต่อกับใบหูขอบเส้นผมใบหูด้านบนนะครับแล้วก็มากันในส่วนของจรฝั่งหางคิ้วนะครับผม ให้ไปเชื่อมต่อนะครับผม ช่างใหม่จงสู้ๆนะครับอย่ายอมแพ้นะครับผมทุกๆเหตุการณ์ที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ครับผมผ่านมาหมดแล้วไม่มีความมั่นใจเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอยากตัดเหมือนอยากตัดเป็นเร็วๆเหมือนคนนี้เหมือนช่างท่านนี้จังเลยผมบอกนะครับสิ่งที่คุณเห็นคุณบอกว่าผมตัดสวยเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับช่างท่านอื่นที่เก่งๆเขาตัดสวยกว่าผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอันนี้เป็นแค่ ผมเป็นแค่ประถมหนึ่งแล้วกันนะครับผม หลังจากที่เรียนอนุบาลอย่างช่างใหม่ก็เป็นอนุบาลแล้วกันนะครับสำหรับช่างจักกี้ก็ประมาณประถมหนึ่งเท่านั้นนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะครับผมแค่นำประสบการณ์นำเสนอเทคนิคนะครับชี้แนะช่างใหม่ๆนะครับที่เข้ามานะครับผมช่วยกันครับผมเข้าใจความรู้สึกนะครับผมเข้าใจความคิดทัศนคติของท่านนะครับผมเข้าใจทุกอย่างครับผมจึงอยากให้ท่านสู้ๆนะครับสักวันหนึ่งท่านจะเป็นเหมือนอย่างผมแน่นอนอาจจะเก่งกว่าผมด้วยนะครับผมขอให้เรียนรู้มากๆนะครับผมหลังจากที่ ช่างจักกี้กันขอบผมแล้วนะครับช่างจักกี้ก็ใช้ฟันปลานะครับสับขอบผมลดความหนาของกรอบทรงผมรอบศีรษะเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็มาใช้ปอมเมดนะครับ หวีเซ็ตผมด้านบนให้สวยๆงามๆครับผมก็ประมาณนี้ครับผมทรงอันเดอร์คัทสำหรับช่างแจ็คกี้นะครับผมก็นำเสนอกันไปครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ